สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมชัยวันนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มากราบสักการะ พระธาตุศรีคูณนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับ เดินเข้ามาก็จะเห็นหอระฆังนะครับ มีกลองใบใหญ่นะครับ ช้างใหญ่2ตัวนะครับ เข้ามาก็ จะเห็นองค์พระองค์ใหญ่นะครับ อันนี้คือพระธาตุนะครับ พระธาตุศรีคูณนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ได้ซื้อพวงมาลัยนะครับ ไปกราบไหว้ขอพรนะครับ บริบทนี้สวยงามนะครับ สะอาดตาจริงๆนะครับ ก็ถือว่า เป็นบุญนะครับที่ได้มากราบสักการะ ขอพรนะครับที่ พระธาตุศรีคูณนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ ส่วน นี้ก็คือองค์พญานาคนะครับผมสีทอง ผ่องอำไพสวยงามจริงๆนะครับ นี่เป็นสีทองใหญ่ยาว ก็ บางท่านก็อาจจะเคยเห็นนะครับสำหรับบางท่านก็ ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ มาแล้วนะครับก็ได้ เข้าไปเพื่อบันทึกภาพเพื่อ ให้ท่าน ได้ ไปเที่ยว แล้วก็ จะได้ ไปกราบขอพรนะครับเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ตนแก่ตัวกับครอบครัวนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสะพานบุญนะครับที่จะ บอกบุญ มายังพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านที่ ชอบ เที่ยวแบบ เชิง ธรรมนะครับ ในสถานที่ วัดต่างๆนะครับ เพื่อกราบขอพรนั่นเองสวัสดีครับ